โอ้ยได้รูปเทคสวยไม่แล้วรุ่นมันคือรุ่นอะไรนี่เหรอ
นี่ไง นี่ไงอ่านเนาะ
นี่คาร์บอนมันเขียนอยู่นี่
เออตายโง่ตั้งนาน
นี่นะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ
เอ้ย เดี๋ยว อยากให้บอกเลยไหมล่ะ
SLX เหรอ SLX นี่อยู่ระดับไหนอะเกรด
ก็
คุณไล่ถูกไหมเนี่ยคุณทำเสือภูเขามาเยอะคุณไล่
ตัว
speed มาให้ดูหน่อยดิ
จำไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ผมรู้แต่ว่า XTR เขาจะมี จะไปเอาอ่ะวันนี้จะไปเอา จะไปซื้อ
เปลอะไร XTR
เออ
ซื้อชุดขับ
ชุดขับ ไม่ทั้งคันเลย
XTR คือสุดแล้วใช่ไหม
ใช่
ผมรูปน่ะมันไม่ใช่ตำหนินะฮะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตำหนิผมคิดว่ามันเป็นรอยเนี่ย
หรือว่าลายขี้ดินเนี่ยลายดินเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นรอยเนี่ยเป็นรอยถลอกเห็นไหมแต่จริงๆมันคือลายนะฮะนี่ สวัสดีครับผม
ตอนที่อเมริกาใส่มานะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Land Bike นะฮะ ได้มาอัปเดตจักรยานให้ชมอีกแล้วนะฮะ มานานๆมาทีนะฮะ เพราะว่าอยู่แถวพุทธมณฑลสาย6นะฮะ Land Bike อยู่ปากทางพุทธมณฑลสาย6เลยนะฮะ วันนี้มากับช่อง นี่ครับข้าวปุ้นสตอรี่นะฮะปิ้งไหนกังวานดี
สวัสดีครับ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 
โอ้โหเด็ดเด็ด
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เปิดติ๊ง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 กดกระดิ่งเอาดิติ๊ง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  กดกระดิ่งนะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูของดี
นะฮะ โอ้นี่มีจักรยานเยอะโอ้โหนี่มีจักรยานเข้ามาอัปเดตเยอะแยะเลยเนาะ
เพิ่งมาใหม่หลายๆคันเลย
นี่แคนนอนเดล ที่ผมสังเกตนี่
ยังไง
ผมสะดุดตาเลยเบนชี่
ครับ
นี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่ใช่ไหม
ชอบใช่ไหมจะเอาคันนี้ไป ครับ
วันนี้ผมจองคันนี้ละ
พี่จองคันนี้เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ดูนะฮะว่าคุณภาพเขาดีขนาดไหนนะฮะ
ครับ
เบนชี่นี่คือเข้ามาใหม่เลยผมไม่เคยเห็นเลย
มาใหม่
เป็นไฮบริดนะ
ครับ
นี่นะฮะ
ไฮบริดไฮบริด
เห็นแกขายอยู่เท่าไหร่ 8,000 กว่าบาทเอง
8,000 กว่าบาท
คันนี้นะฮะเฮ้ยผมพูดราคาผิดเปล่าวะ
อ่ะฮะ
ผมไปต่อราคาให้บอก
ได้คุยได้ต่อรองได้
<laughs> นะก็คือชุดขับเป็นอัลตัสนะฮะกี่ speed ประมาณ 7-8-9 speed นะ
ครับ
นี่นะฮะโอ้มีคอนเดลเข้ามาด้วย
อ่าฮะ
นี่ โอ้นี่
นี่กำลังจะย้ายชุดขับ
ยกไปไหน ยกไปไหนนี่
XT ใส่
ฮะ
ยกไปไหน
เอา XT ใส่
มีคนซื้อแล้วเหรอ
เอา XT ใส่
ไปไหนอ่ะมีคนซื้อ
เปลี่ยนชุดขับเป็นชุดขับเป็น XT
เปลี่ยนชุดขับเป็นมีคนเอาแล้ว
ของเฮียนะครับจ้างเปลี่ยนเป็น ใช้ของพี่เหรอเขาเหรอ
ฮะ
หรือว่า
ไม่เอา XT ตัวที่ติดโคหน้าใส่ตัวนี้แทน
อ๋อ
ตัวนี้เฟรมมันดีแล้วเอาชุดขับดีๆใส่
อ๋อ
อ๋อต้อง
หน่อย
โอ้
จะได้สมราคา
เอา
จะได้สมราคาเท่าไหร่หมื่น
ตัวนี้ต้องประมาณหมื่นกลางๆ
กลางๆเป็น
เพราะว่าใส่ชุดขับตัวใหม่แล้ว
ตัวใหม่เลยโอเคเมื่อกี้คุณบอกอะไรนะมี
จะพาไปดู ของดีของเด็ดเก็บไว้ข้างหลังบ้าน
แล้ววันนี้คุณจะเอาคันไหนไปขับ
เห็นไหม
คันนั้นเดียวคันนู้นก็น่าสนใจนะ
เห็น
วันนี้อัดเสือภูเขาหน่อยนะวันนี้ผมเอาไฮบริดไปขี่คันนี้
เดี๋ยวผมขอเอาคันนั้นไปขี่เลยก็ได้ไป
คันไหน
นะ
คันไหนนะ
อันนี้ก็ชอบแต่ผมไปเอาคันนั้น
ไปดูนะฮะตรงนี้อยู่ที่ร้านพี่แลนจักรยานเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย มาอัปเดตให้ชมนะฮะเข้ามาอีกี้
อันน ผมแบบ เอาไปเป็น เม็ดเด็ดเลย
โหนี่ คันนี้ก็สวยนะ
อันนี้ก็มาใหม่นี่มาใหม่
เฮ้ย
ใจแอน
คันนี้แกขายไหมเนี่ย
ขายสิ
ขายเหรอเฮ้ยคันนี้สวยมากเลยนะ
เออขาย ชุดขับเป็นอะไรวะ
เงา
ไทก้า
ไทก้าไทเกอร์ไทเกอร์เสือไทก้าฮะ
ใจแอน
อันนี้แกยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาสดร้อนๆ
คือเพิ่งมาใหม่เพิ่งมายังไม่ได้เอามาเช็คอะไรเลยใช่ไหม รถทุกคันนี่แกจะเช็คให้หมดเลย
ก่อนออกไป
ก่อนออกไปก็คือลูกค้ามาปุ๊บลูกค้ามาชมเนี่ยลองขี่แล้วก็เช็คให้หมดเลยใช่ไหม
ครับคลิป พี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ครับ <laughs> เท่าแก่ใหญ่นะฮะเท่าแก่ใหญ่
เท่าแก่เนี่ย พี่
ฮะ
คลิปที่ผมเคยทำอ่ะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหลักอ่าน
นี่
มันอันขึ้นลงไม่ได้
นี่เท่าแก่ใหญ่นั่งซักผ้ากันตรงนี้เลยนะฮะ
พอขึ้นลงไม่ได้ไม่ขายเลย
<laughs> อะไรไม่ขาย
หลักอานอ่ะ
โหนี่เทค
อันนี้ไง
ฮะ
คันนี้ไง
เทค
ไซส์ M
นี่ US เลยเหรอ
US เลยครับผม full sub ครับ
เฮ้ยมันทำไมโอ้โหลายสวยมาก
นี่แหละเม็ดเด็ด
นี่ลายมันหรือมันเป็นรอยเนี่ย
เป็นลาย
เป็นลายหรือเป็นรอย <laughs> เป็นลาย
ไม่ใช่รอยพี่อยากให้มีรอยเหรอ
โอ้โหนี่ โอ้โหลายสวยมากนะฮะ
บ่เป็นอย่าง
นี่นะฮะโอ้โหเบาะเป็นอะไรนี่เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรนะ
full sub คันนี้ครับผม ไอ้ฟิกอะไร
ฟิกอะไรเนี่ย
อะไรสักอย่างผมก็อ่านไม่ออกหรอกมัน
เป็นเบาะแต่งนะ
บอกแต่ง
ที่นิยมกันนี่เป็นคาร์บอนหรือเป็น
น่าจะเป็น
โอ้โหผมดูไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่กล้า
ฮะ
คาร์บอนน่าจะเป็นคาร์บอนพี่
อลูน่าจะเป็นอลูมั้งอลู
คาร์บอนดูไงพี่
ฮะ
นี่มันไม่มีรอยเชื่อมเลยนะอ่ะพี่มีรอยเชื่อมไหมล่ะ พี่มีรอยเชื่อมไหม
เดี๋ยวนี้มันเชื่อมรถลอยก็มีนะ
จริงเหรอ
แต่คาร์บอนทำเสือภูเขาได้ด้วยเหรอได้มั้ง
เอาได้สิบ้าได้
ได้เนาะ มันกระโดดกระโดดมันไม่แตกหรอ
คันนี้ไซส์ M Make
<laughs> รุ่นอะไรเนี่ยรุ่น
US
โอ้ยได้รูปเทคสวยไม่แล้วรุ่นมันคือรุ่นอะไรนี่เหรอ
นี่ไง นี่ไงอ่ะเนาะ
นี่ไงคาร์บอนมันเขียนอยู่นี่
ตายโง่ตั้งนาน
นี่ นะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวเขาก็ไม่คอมเมนต์ว่าแม่งพวกนี้ไม่รู้เรื่องแม่งยังเป็น
เอ้ยไม่เป็นไรแหมใครจะไปรู้หมดล่ะเราพามาชมนะรู้ที่พามาดูนะฮะ เอามาดูหน่อยชัดๆดิโอ้ยสวยสวย
เอาไง คันนี้ขายนะคันนี้ขายนะ
เอาไม่ใช่ของแกเหรอ
คันนี้ขาย
โอ้ยคุณพามาดูผมนึกว่าพามาดูรถแก
รถแกคันนี้
ขายเหรอ
อันนี้ขาย
โหนี่ดูจานดิ
คาร์บอนไซส์16
นี่ใส่คลิกเลยนะ
ครับ
โห
หน้าจานเดียวชุดแต่งเลย
นี่เราจะบอกราคาเลยไหมยังดีกว่าเนาะ
แจกให้บอกเลยไหมล่ะ
SLX เหรอ SLX นี่อยู่ระดับไหนอะเกรด
ก็
คุณไล่ถูกไหมเนี่ยคุณทำเสือภูเขามาเยอะคุณไล่
เขาตัว
speed มาให้ดูหน่อยดิ
จำไม่ได้อะ
ฮะ
ผมรู้แต่ว่า XTR เขาจะมี จะไปเอาอ่ะวันนี้จะไปเอา จะไปซื้อ
เอาอะไร XTR
เออ
ซื้อชุดขับ
ชุดขับ ไม่ทั้งคันเลย
XTR คือสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ทั้งคันเลยพี่
โอ้นี้
จะเอามาขายที่ร้าน
ฮะ หมายถึงคุณจะไปซื้อทั้งคันซื้อจากไหนนี่
ใช่ใช่ ซื้อจากตลาดนัด TOT ดีลไว้แล้ว
นะ สัปดาห์นี้เขามีวันไหนวันที่4เสาร์ที่4ป่ะ
เออมัน
โอ้นี่ดูจานหน้านะฮะ โอ้นี่โชค
โชคล้อ ผมเกิดมาครั้ง ไม่เคยขี่ผมจะเอาคันนี้แล้วไปขี่พี่
วันนี้คุณจะเอาคันนี้ไปขี่เลยเหรอคนเดียวไปจอดหายเลยเนี่ย
<laughs> จะไปจอดที่ไหนแล้ว
โหนี่สวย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 ทั้งคันนะเดี๋ยวผมขอเป็นงี้ ผมขอเป็น music ก่อนนะ
Music โอเค
one two three มา music มา โอ้โหนี่นะฮะ เมื่อกี้เราฟังเพลงมาเพราะๆมาแล้วนะฝั่งนี้ฟังเสียงสเตอร์นะฮะ นี่สเตอร์ นี่สเตอร์ยี่ห้ออะไรเองรู้ไหมเนี่ย
ไม่น่าไปซื้อตรงมัน
มีแต่ดิสเบรกนะ
ดุมเป็นของอะไรอ่ะ สวยนะ
สวยฮะสวยมากเป็นเทคนะฮะเนี่ย เป็นแบบว่า คราวนี้เราฟังเพลงเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูราคากัน
ครับ
อันนี้เขามีอะไรดำๆนี้เขามีกัน
กันโซ่ตก
ไหนหมุนอีกสักรอบสิ ลองหมุนนะ
กันโซ่ตกนะพี่
เบานะนี่จานมีจานหน้ามีอันเดียวเดี๋ยวนี้เขาใช้จานเล็กแล้วนะเพื่อลดน้ำหนัก
ใช่จานเดียว คือพวกขาแข็งๆอ่ะเขาใช้แค่จานเดียวพี่
จานเดียวแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนเกียร์หลังเอา
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาคือเขาไม่ต้องใช้2จานแล้วเพราะมันหนักไง มันเพิ่มน้ำหนักอันนี้มันเขาลดน้ำหนักนะฮะต้องการจะลดน้ำหนัก
เรื่อง
นี่นะฮะดูโช้คแต่ละตัว
ย้อนแสงมองไม่เห็น
คันนี้ สนนราคาอยู่ที่ Land Bike นะฮะ
53,000ครับผม
53,000 บาท
ครับผม
นะฮะใครอยากได้นะเป็นคาร์บอนนะ เป็นคาร์บอนเนาะ
ว่า ครับ
นี่นะก็คือหลักการเป็นคาร์บอนหมดนะน่าจะ
ฟูคาร์บอน
full carbon เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
นี่นะฮะ ลองไปค้นดูได้นะเป็นอันนี้เป็นมือสองนะ
โชค ใช่ครับ
มือหนึ่งคุณว่าเท่าไหร่
เพชร น่าจะ เป็นแสนนะพี่
น่าจะมีแสนไหม
มีแสนแตก
นี่นะฮะ ผมถ่ายให้ดูตรงนี้นะดาวมีดาวมีอะไรด้วย
Make in อเมริกาเลยนะพี่
มันบอกตรงไหนไม่เองเลย
US เลยนะ
เหรอ
ของ US แท้เลยเฟรมของ US
อ่าฮะ
ใช่ครับ ไซส์ขนาด17เอ้ย16.5
โอ้นี่ขี่ได้หมดแหละเนี่ยเพราะมัน
16.5 เหมาะสำหรับพวกสูงสัก170
โอ้ยไม่ต้องสูงไว้ขนาดผมยังขี่ได้เลย 160กว่า
ได้ ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันลงไงเฟรมมันลาดลง
อืม
มันขึ้นไปคล่อมได้
ครับ
นะกดเร็วด้วยนะข้างหน้า ล้อสวย นะ
ครับ
สวยทุกอย่างนะอ่ะลองยกล้อหน้าปั่นล้อหน้าสักหน่อย นะปั่นนะ ไม่ใช่ล้อหลุดนะอายเขานะ <laughs>
<laughs> เมื่อกี้ยังดูไม่ออกเลยว่าเฟรม
โอ้แต่มันลื่นมากนะนี่คุณปั่นทีเดียวนะนี่ครับไม่ได้ปั่นอีกเลยนะ ตอนนี้เมื่อกี้ไม่ชัดเอางี้เบรกก่อนอ่ะนะคุณปั่นนะคุณปั่นทีเดียวเลยอ่ะนะ
เอาแค่เอาเบาๆอ่ะ
เอาทีเดียวอ่ะไป
เอาเบาๆอันนี้เบาๆนะเนี่ย
นี่นะฮะ
จนเมื่อยแขน
นี่นะอันนี้คือหมุนนิดเดียวเองนะ
เอาเบรกไปเบรกมันเมื่อกี้
เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ
<laughs> มือไปโดนเบรก
นี่ลื่นมากนะฮะผมว่ามันไม่หยุดเลยมั้งเนี่ย เห็นว่าลื่นมากนะฮะ นี่เราปั่นครั้งเดียวนะเมื่อกี้เบาๆด้วยนะ
เบาๆใช่แต่แค่แตะ
แค่แตะเบาๆออกไปให้เห็นได้เห็นถึงความลื่นของมันนะฮะดุมล้อมัน นี่นะฮะ โอเคพอแล้วคุณ
เอาละเมื่อย
ผมว่าหนักมากกว่านะโอเค
127
สนใจมาชมได้นะฮะ
127.5ไซส์
ก็คืออยู่ที่ Land Bike นะ
16.5ครับ
คือหรือคุณดูคลิปนี้แล้วผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
ใช่
นะแล้วคุณก็โทรไปคุยกับทางพี่แลนได้เลย
ใช่
นะฮะแล้วก็ต่อรองกัน
53,000ต่อรองได้
นะส่งได้ด้วยทั่วไทยเลย
ส่ง คือ
แกแพ็คใส่กล่องให้ดี
ใจจริงอ่ะถ้าเกิดลดราคาประมาณเนี้ยคือมารับถึง
อยากมาลองดีกว่าใช่ลดราคาเท่านี้เนี่ยอย่าให้ส่งเลย
มันมาลองดีกว่า ครับ
มาลองดีกว่าแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณเห็นอย่างเงี้ยคุณมั่นใจ
ชัวร์ก็นั่นเลย
คุณก็แล้วแต่นะฮะคุณก็ลองโทรมาคุยดูนะฮะ
ครับ ค่าส่ง500
นะผมถ่ายให้ดูครบเลยนะฮะ
ทั่วประเทศ
ไม่แทบเนี่ยมีตำหนินิดหน่อยเองนะตรงนี้เป็นรอยเยอะเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่นะ
ไอ้
อันนี้มันไม่ใช่รอยมันเป็นลายนะฮะเนี่ย
ไอ้ พี่คนดูก็คงก็ไม่
นี่ ผมรูปน่ะมันไม่ใช่ตำหนินะฮะตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นตำหนิผมคิดว่ามันเป็นรอยเนี่ย
หรือว่าลายขี้ดินเนี่ยลายดินเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นรอยเนี่ยเป็นรอยถลอกเห็นไหมแต่จริงๆมันคือลายนะฮะนี่ครับอันนี้ผมพูดเล่นนะฮะเนี่ยผมบอกว่ารถมีตำหนิเลยขายถูกไม่ใช่เนี่ย ไม่บอกว่ารถมีตำหนิขนาดนี้ไปขายสัก50,000เหรอไม่ใช่นะมันเป็นลายไม่ใช่รอย
โอเค
นะเป็นรอยเป็นลายนะฮะนี่จะเห็นได้ว่าลายสวยนะ
โอ้ไปเอาซื้อ
มาชมกันนะฮะ
นะ
อยู่ที่ Land Bike นะฮะพุทธมณฑลสาย6ผมจะปัก location ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะฮะ
ครับผมที่เดียวเท่านั้นครับผม
ปักเบอร์โทรปัก location ไว้ให้แล้วก็จอดรถสะดวกนะ
ปักตะไคร้ ปักไลค์กดไลค์แชร์ครับผม
จอดรถสะดวกมาดูได้เลย
แล้วที่สำคัญพี่ที่สำคัญคือก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อแล้วอ่ะ เบื่อ
เบื่อ
ก็คือเอามา turn ได้เอาเปลี่ยนได้
สมมติซื้อวันนี้ปุ๊บ
เบื่อ
กำลังจะออกจากร้านขนขึ้นรถเฮ้ยเบื่อแล้ว
เปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนเลย
ได้
นะฮะก็ได้ราคามากกว่าเดิมขายคืนกำไร <laughs> กำไรอีกอะไรเงี้ย
โอเค
ไม่ขนาดนั้นนะฮะก็ต้องมีแบบให้กำไรทางร้านบ้างนะฮะ
ครับผม
จะได้อยู่กันนานๆนะฮะนี่เป็นรอยทั้งนั้นเลยเนี่ยดู
ครับ ตาย
มันเป็นลายนี้ของเขาเลยเนาะ
ใช่
ลายแบบ
ทั้งเฟรมอ่ะ
อันนี้ของเขาเลย นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าลายมันเหมือนลายมันเหมือนรอยนะ <laughs> นี่มันเป็นอย่างเงี้ยด่างๆไม่ใช่ด่างๆสิมันเป็นเขาเรียกว่าเล่นลายเล่นแบบอะไรนะ มีคาดเนาะ
มีหลักอานหลักพี่ดูหลักอานนะ
นี่นะฮะ ดูรอยเชื่อมนะฮะ
EC 90
นะ
EC 90
หลักอานก็เป็นคาร์บอนไงคาร์บอนนะฮะคาร์บอนหมดทั้งคันเลย
คาร์บอนใช่ ประกอบปั่นแค่2 ครั้งเอง
ฮะ
แล้วก็ขาย